สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ นะครับ กับช่วงพี่หนึ่ง UNBOX ครับ วันนี้ UNBOX อะไรครับ ล้อที่อยู่ข้างๆเราตรงนี้ครับ ล้อรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากค่าย Lenso Wheel นะฮะ ต้องบอกว่าเราได้มาเป็นเจ้าแรกๆนะครับ ที่ได้ล้อรุ่นนี้มานะครับ Lenso นะครับ ตัวใหม่นะครับ Lenso Ventus นะครับ อ่า ต้องบอกว่าตัวนี้นะฮะ Lenso Ventus เนี่ยเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ล่าสุดของ Lenso นะครับ เปิดตัวปีนี้ต้นปีเลยครับผม มา สองไซส์นะครับ ขอบ สิบแปด กับขอบ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะฮะ ว่าขอบ สิบแปด กับขอบ ยี่สิบ เนี่ย มี สอง สีนะฮะ ตัวแรกที่ผมจับอยู่ตรงนี้นะครับ สี Gray Anthracite นะครับ ขอบ ยี่สิบ กับขอบ สิบแปด นะครับ มีทั้ง สอง สีเลยนะฮะ เดี๋ยวดูว่าขอบ ยี่สิบ ตัวนี้นะฮะ มาในสเปค ยี่สิบคูณเก้า นะครับ ออฟเซ็ตบวก สิบห้า นะครับ มีสีดำกับสี Gray Anthracite สีนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ เป็นล้อสไตล์ concave นะครับ ก้าน deep deep ลึกๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ล้อใส่แล้วจะได้อารมณ์ดูล้อดูใหญ่นะครับ ดูดุดันนะครับ จะโหลดก็ดีจะยกก็ดีสวยงามแน่นอนนะฮะ รถที่ใส่สวยเนี่ย โอ้โห มีเยอะฮะ fortuner ก็ดูดีนะครับ Revo แล้วก็พวกรถสไตล์ SUV สวยๆนะฮะ Ford Everest Pajero Sport พวกนี้ใส่ดูดีแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูครับข้างๆกันนะครับ ที่เราเอามาให้ดูเป็นสีดำขอบ สิบแปด นะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นดำด้านนะครับ สี Satin Black ของ Lenso เนี่ยสวยงามนะฮะ ดูหรูหราครับ ถ้าชอบแต่งรถทรงนี้นะครับ SUV PPV ใส่แล้วดูหรูๆ ตัวนี้เลยครับ Lenso ตัวใหม่นะฮะ Lenso Ventus นะครับ รุ่นนี้นะครับ ขอบ สิบแปด ขอบ ยี่สิบ ก็ดีนะครับ ต้องมาที่ ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ ครับ เดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่น ล้อพร้อมยางราคาเด็ดๆให้เลยครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากไว้ว่าเรามี สอง สาขานะครับ ที่ลำลูกกาคลองสี่และชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราครับ ขอบคุณครับ
It's just me, myself, and I. Solo ride until I die, 'cause I got peace of mind.
B L D Bullet.
I don't need no help, even when the night is cold. I got that fire in my soul.